สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เกม Diablo สี่ ได้ออกมาเป็นเวลา หนึ่ง เดือน ตอนนี้ทาง Blizzard ก็ได้ประกาศวันเปิด Season หนึ่ง ซึ่งจะเริ่มให้เราเล่นได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ว่าแต่ Season มันคืออะไรล่ะ แล้วมันต่างจากการที่เราเล่นอยู่ปัจจุบันยังไงล่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากัน ผมขออนุญาตขายของนิดนึงนะครับ ตอนนี้ทางผมมีสปอนเซอร์ก็คือ KLĒN KOFFIE Roastery นะครับ โดยทาง KLĒN KOFFIE Roastery เนี่ย ก็จะเป็นร้านขายเมล็ดกาแฟ โดยตอนนี้เขาจะมี product เป็นเมล็ดกาแฟ blend ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน หากสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ หรือจะเข้าไปหาได้ที่ Facebook หรือ Shopee KLĒN KOFFIE Roastery ก็ได้เช่นกันนะครับก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ KLĒN KOFFIE Roastery Make every day a coffee day Season คืออะไร Season สำหรับเกม Diablo เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เกิดมาตั้งแต่เกม Diablo สาม นะครับ โดย Season ก็จะเป็นการสร้างเซิร์ฟเวอร์ใหม่ขึ้นมาที่ชื่อว่า Seasonal Server โดยเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยจะมีเวลาประมาณ สาม เดือน ซึ่งผู้เล่นจะต้องสร้างตัวละครใหม่มาเล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้เท่านั้นและเมื่อจบ Season ตัวละครและไอเทมทั้งหมดที่เราเล่นใน Season ก็จะถูกโอนย้ายมาเป็นตัวละครของเซิร์ฟเวอร์ถาวรนะครับ เมื่อฟังดูเผินๆแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าแล้วเราจะเล่นไปทำไมใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ย Season จะมีความสนุกก็คือเราจะได้เล่นของใหม่ๆก่อนที่จะนำเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ถาวรนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น mechanic ใหม่ๆ buff ประจำ Season cosmetic ที่เป็น Exclusive Season ที่หาไม่ได้จากเซิร์ฟเวอร์ถาวร หรือแม้กระทั่งไอเทมใหม่ๆ ที่จะนำมาให้เราได้เล่นก่อนใครในเซิร์ฟเวอร์ Season ก่อนที่มันจะถูกนำไปลงเซิร์ฟเวอร์ถาวรนะครับ โดยในทุกๆ Season เนี่ยก็จะมี mechanic หลักๆอยู่ สอง อย่างที่เราจะพูดถึงก็คือ อย่างแรกเลยก็คือ Season Journey นะครับ ซึ่ง Season Journey เนี่ยก็จะแบ่งเป็น Chapter Chapter โดยถ้าเราเปรียบเทียบกับเกมออนไลน์หรือเกมมือถือปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นเหมือน quest ต่างๆที่จะทำให้เราอัพเลเวลตัวของ Battle Pass ได้นั่นเอง และอย่างที่สองก็คือ mechanic ของ Battle Pass นะครับ ซึ่งตัวของ Battle Pass เนี่ยก็จะเป็นเหมือนของรางวัลที่เราเล่น Season นี้นะครับ โดยจะเหมือนกับเกมมือถือปัจจุบันก็คือการที่เราเข้ามาเล่นตีมอนต่างๆ เดิน map หรือแม้กระทั่งลง dungeon เราก็จะได้ตัวของเลเวลเป็น อี เอ็กซ์ พี อัพเลเวล tier ของ Battle Pass ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตัวของ Battle Pass เนี่ยจะมีทั้งแบบเสียเงินและไม่เสียเงิน โดยแบบฟรีนั้นจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Smoldering Ashes ซึ่ง Smoldering Ashes เนี่ยจะสามารถนำไปแลกสิ่งที่เรียกว่า Season Blessing โดย Season Blessing เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการ buff ให้ตัวเราเล่นใน Season ได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยืดเวลาของ Elixir หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับ ส่วนของ Premium Tier เนี่ย Premium Tier จะเป็น Cosmetic ล้วนๆเนาะ หมายความว่าตัวของ Premium Tier จะไม่มีสิ่งที่ทำให้เกมนี้เป็น Pay to Win ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเราอยากเล่น Season เราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง ถ้าเราอยากเล่นเนี่ย ในช่วงเวลาที่เหลือเราควรจะทำอะไรก่อนที่ Season จะเริ่มได้บ้างล่ะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัว Season เนี่ยจะ reset progression ของเราเกือบทั้งหมด แต่อย่างไรก็ดีจะมี สาม อย่างที่ไม่ reset ก็คือ หนึ่ง การเล่นเนื้อเรื่อง ถ้าเราเล่นเนื้อเรื่องจบไปแล้ว เราจะไม่ต้องเล่นเนื้อเรื่องซ้ำในตอนเล่น Season นะครับ อย่างที่ สอง ก็คือ Altar of Lilith ตัวของ Altar of Lilith เนี่ยจะไม่ถูก reset ซึ่งเราควรจะเก็บให้เสร็จตั้งแต่ตอน Non Season หรือตอนนี้เลยนะครับ และอย่างที่ สาม อย่างสุดท้ายที่จะไม่ reset ก็คือ map ที่เราเปิดทั้งหมด map จะไม่ถูก reset แต่ตัว warp เราต้องเดินหาเอาใหม่นะ ซึ่งถ้าเกิดเราทำครบเนี่ยครับ ตัวของ Renown ของเราก็จะได้อยู่ที่เลเวลสองกับอีกประมาณนิดหน่อยนะครับ โดยที่จะทำให้เราสามารถเก็บ Renown ขึ้นเลเวลสามและได้ Skill Point ฟรีทั้งหมดได้ตั้งแต่ช่วงต้น Season หรือเริ่ม Season เข้ามาเลยนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าเราควรที่จะเล่นเนื้อเรื่องให้จบเปิด map ให้ครบ และก็หาตัวของ Altar of Lilith ให้ครบก่อน Season จะเปิดนะครับ เพื่อให้เราเล่น Season ได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ายังหาตัวของ Altar of Lilith ไม่ครบเนี่ย ก็สามารถที่จะไปเปิดเว็บไซต์ Third Party ได้เลยเนาะ แค่พิมพ์ search Google ว่า Map Diablo สี่ ก็สามารถที่จะหาได้แล้วนะครับ สู้ๆล่ะทุกคน และนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของ Season นะครับ โดยตัวผมเนี่ยจะทำการไลฟ์ในวันที่ Season เปิดหรือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย เพื่อหาแนวทางการ Solo Leveling ให้ถึงเลเวล ห้าสิบ ให้เร็วที่สุดด้วย ก็มาติดตามกันได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ส่วนเวลาเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีเนาะ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ